อุ้ยตรงนี้มีร้านแว่นด้วย ไปวัดสายตาดีกว่า วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ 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 วัดอย่างเดียว วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ
สวัสดีค่ะ ค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
วัดสายตาฟรีไหมคะ
ร้านแว่นด็อกเตอร์อายของเราตรวจวัดสายตาให้ฟรีค่ะ
วัดอย่างเดียว วัดอย่างเดียว วัดอย่างเดียวโอ้อะไรเนี่ย อุปกรณ์เยอะจังเลย วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ มีเช็คกล้ามเนื้อตาด้วยเหรอเนี่ย โอเคอะมองได้แล้ว มองปื๊บปื๊บอุ๊ยมีอ่าน โห มองชัดมาก เสร็จหรือยังเนี่ย อย่าลืมนะ วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ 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 แล้วก็ให้ใส่เลนส์ของฉันเอง ชัดมากเลย มีแบบนี้ด้วย มีทดสอบ เขาเรียกว่าตาข้างถนัด ฉันรู้แล้ว ตาถนัดขวานี่เอง วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ แล้วก็เดินค่ะ ทดสอบความสบายตา สบายตามากๆเลย อุ้ยมองไกลๆชัดมาก สบายอะไรแบบนี้เนี่ย แว่นตาก็มีให้เลือกเยอะ ชอบอันนี้แหละ เนื้อคู่ของเรา สวยใช่ไหมคะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ฉันวัดอย่างเดียวไม่ได้ซื้อนะ วัดอย่างเดียวไม่ซื้อ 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 พอแล้วนะคะ